ปกติเวลาพวกเราพูดถึงประตู เราก็จะเลือกชนิดประตู เลือกวัสดุประตู เลือกรูปแบบประตูแต่มันมีอย่างหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน มันสำคัญเกี่ยวกับชีวิตความปลอดภัย ทรัพย์สินของเราด้วย แล้วเราก็มักจะหลงลืมที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ สิ่งนั้นที่ลุงช่างจะพูดถึงวันนี้ก็คือ เรื่องของกุญแจ ฝากติดตามช่องลุงช่างใน Facebook กดไลค์แล้วอย่าลืมกด See First เราจะได้เห็นเวลามันขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วย ลุงช่างก็เคยทำคลิปแนะนำเรื่องของประตูอย่างละเอียดมาแล้วนะครับ ประเภทชนิดวัสดุอะไรต่างๆ แต่วันนี้ลุงช่างจะมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับประตู นั่นก็คือกุญแจ หรือพวกล็อกประตูที่เรามักจะเรียกกันนั่นเอง แน่นอนบ้านหลังหนึ่งนะครับ ประกอบด้วยประตูหลายบาน หลายชนิดด้วยไม่ใช่หลายชนิดกุญแจอีกต่างหาก ปัญหาหนึ่งที่เจอกันนะครับ ก็คือว่าการเก็บรักษากุญแจ โอ้โห เราไปไหนมาไหนทีต้องพกกุญแจกันเป็นพวง ไอ้ปัญหาแบบนี้มันแก้ได้ หลายคนคงเคยรู้มาแล้วนะ ว่ามันสามารถแก้ได้ด้วยระบบหนึ่งก็คือ Masterkey วันนี้ลุงช่างจะพาไปดูเรื่องระบบต่างๆเกี่ยวกับ Masterkey กัน อ้าวทีนี้เวลาพูดถึงกุญแจ ลุงช่าง ว่าหลายคนแหละ คงจะเหมือนลุงช่างที่เวลาเรานึกถึงกุญแจ แบรนด์หนึ่งหรือยี่ห้อหนึ่งเวลาเราเรียกเนี่ยคือ Solex ถูกไหมครับ โดยเฉพาะกุญแจแผงที่เราเห็นโดยทั่วไปนะครับ วันนี้ลุงช่างจะเอารายละเอียดของกุญแจของ Solex มาให้ดูระบบหนึ่ง ระบบนั้นคือ Masterkey นะครับ แล้วก็ระบบอีกระบบหนึ่งเรียกว่า KeyAlike นะครับ และตอนนี้มีนวัตกรรมที่เรียกว่ากุญแจระบบ 2 ร่อง ซึ่งมีความปลอดภัยสูงขึ้นมากว่าเดิมอีกขั้นหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับ Masterkey KeyAlike และระบบกุญแจ 2 ร่องของ Solex นี่มา full option มาให้ดู เอาอันแรกก่อนนะครับ เรามักจะคุ้นชินกับ Masterkey พอสมควรอ่ะเวลาเราไปเจอเราก็เจอแบบนี้นะครับ Masterkey คืออะไร คือกุญแจระบบที่มีหลายดอกหลายแม่กุญแจนะครับ และมันจะมีเขาเรียกว่า Masterkey ซึ่งสามารถจะไขได้ทุกแม่กุญแจ แต่ Masterkey เนี่ย กุญแจแต่ละตัวนะครับจะมีลูกกุญแจของเขาเองนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมี ลูกกุญแจกลางที่เราเรียกว่า Masterkey เนี่ยซึ่งไขได้กับทุกแม่นะครับ แต่ว่ามันมีอีกแบบหนึ่งคล้ายๆ Masterkey แต่เราเรียกว่า KeyAlike KeyAlike คือแบบนี้ครับ มีแม่หลายตัว แต่จะมีแค่ Masterkey แค่ชุดเดียว โดยที่จะไม่มีตัวลูกดูต่างกันนะ ดูต่างกันนะ Masterkey แต่ละตัวจะมีกุญแจของเขาเอง แต่ KeyAlike จะมีเฉพาะตัวที่เป็น master เท่านั้นอ้าวแล้วทำไมต้องทำสองอย่างต่างกัน อย่างนี้ครับ สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของหอพักอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนี้เหมาะอยู่แล้วถูกไหมครับ หรือมีห้องทำงานที่เราจะต้องแจกตัวเนี้ย ของห้องใครของมันห้องใครของใครของมันให้กับคนที่เขาใช้งานเขาก็อาจจะถือไปนะครับที่คนที่ควบคุมทั้งอาคารหรือเจ้าของเนี่ยก็จะถือ master ไว้ซึ่งฉุกเฉินก็สามารถจะเข้าไปได้ทุกห้องนะครับแต่ขณะเดียวกันคนอยู่ห้องนี้มาไขห้องนี้ไม่ได้ส่วน KeyAlike นี่สมมติเป็นบ้านเราเป็นคอนโดเราเราก็ไม่ต้องการตัวลูกหลายชุดละเราใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยพกอันเดียวเลยนะครับไขได้ทั้งบ้าน มันก็เป็นความสะดวกแต่ที่เหนือกว่านั้นนะครับมันมีนวัตกรรมที่เป็นระบบลูกกุญแจที่ป้องกัน การก๊อปปี้กุญแจขึ้นมานะครับระบบนั้นเรียกว่ากุญแจระบบ2ร่องลูกกุญแจปกติเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีร่องเดียวแต่ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบมี2ร่องซึ่งจะไปก๊อปปี้ที่ร้านทำกุญแจแบบเดิมไม่ได้แล้วตัวระบบ2ร่องเนี่ยก็ถูกนำมาสั่งทำได้ทั้งระบบ Masterkey และ KeyAlike จริงๆแล้วกุญแจทุกรูปแบบอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเราสามารถสั่งให้โรงงานทำ Masterkey หรือ KeyAlike ได้หมดเลย ลุงช่างสรุปให้ฟังง่ายๆอย่างนี้นะครับ ระบบกุญแจ2ร่องเป็นระบบกุญแจที่มี Security ขั้นสูงนะครับเพราะฉะนั้นปั๊มไม่ได้ เมื่อมันปั๊มไม่ได้มันก็จะมีความปลอดภัยสูงแต่มันจะมีปัญหาตามมาสำหรับคนที่สงสัยว่า 1. ถ้าฉันทำกุญแจหายหรืออยากจะทำเพิ่มดอกเพิ่มทำยังไงเราสามารถติดต่อไปที่ผู้ผลิตหรือโซเล็กได้นะครับแจ้งรหัสนะครับมันจะมีรหัสดอกกุญแจอยู่นะครับซึ่งจะต้องตรงกับผู้ที่ซื้อไปเกิดวันดีคืนดีไปทำกุญแจนี้หายแล้วเราระแวงว่าถ้าใครเก็บได้จะเอามาไขทำไงแล้วที่บ้านเนี่ยเป็นโอ้โหเป็น KeyAlike ดอกเดียวเข้าได้หมดทุกบ้านถ้ากังวลแบบนั้นเราสามารถให้ติดต่อสามารถติดต่อโรงงานให้เข้ามาเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนตัวไส้กุญแจเลยครับได้นะครับอ่ะตบท้ายนิดนึงสำหรับถ้าอยากจะไปซื้อกุญแจ2ร่อง ในลักษณะที่เป็นชุดกุญแจแบบนี้ตอนนี้ที่มีจำหน่ายที่วางจำหน่ายเนี่ยจะเป็นแบบ KeyAlike อย่างเดียวนะครับก็คือแบบหลายๆแม่กุญแจแล้วก็มีกุญแจชุดที่เป็นตัวหลักอยู่ชุดเดียวแล้วก็เป็นระบบ2ร่องที่ออกมาจำหน่ายอยู่แต่ถ้าอยากได้ที่เป็นมีตัวลูกด้วยแบบนี้ด้วยแล้วอยากได้2ร่องด้วยเป็น Masterkey และแบบ2ร่องด้วยก็สามารถติดต่อและสั่งผลิตได้นะครับเอาละและสำหรับคนที่สนใจระบบกุญแจที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูงนะครับแข็งแรงทนทานแบบนี้สามารถติดต่อโดยตรงที่โซเล็กได้เลยนะครับตามช่องทางติดต่อทั้งหมดที่ลุงช่างขึ้นนี้ เอาแล้วสำหรับคนที่สนใจนะครับเพียงแค่บอกว่ามาจากลุงช่างนะครับรับส่วนลดไปเลย 10% ก็อย่างที่ลุงช่างพูดอยู่เสมอนะครับ บ้านของเราเนี่ยเราต้องดูต้องเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราเลือกวัสดุเลือกแบบเลือกช่างเลือกอะไรก็ตามเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราต้องไม่หลงลืมก็คือว่าการดูแลชีวิตและทรัพย์สินโดยเฉพาะความปลอดภัยของคนในบ้านของเราซึ่งก็มักจะเป็นคนที่เรารักอยู่แล้วนะครับก็ฝากกันไว้นะตรงนี้แล้วก็ฝากติดตามลุงช่างในทุกช่องทางเหมือนเดิมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ